แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
ดุดันไม่เกรงใจใคร กับจัดไปเต็มคาราเบล
ล่าสุด เมื่อตีห้า ของวันนี้ ผมรับข้อมูล เบื้องลึก ว่ามีการวางแผนการหลบหนี โดยจีน ไอ้พวกฉี่ขาว ที่ปล่อยไปที่จิ้งหลิงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนบางคนยังกลัว และ ได้รวมตัวกัน รวมทั้งบางคนที่ฉี่ม่วงที่ตอนนี้อยู่ในตม.ยอมจ่ายคนละห้าล้านบาท ขอยืนยันนะครับว่าคนละห้าล้านบาท เพื่อที่จะออกมาและเช่าเครื่องบินเหมาลำ ไปลงกัมพูชา ไปลงที่พนมเปญเพราะอะไรครับเครื่องบินเช่าเหมาลำ ก็หมายความว่ามันไม่ได้ไปแค่สองคนสามคน และเงินต่อคนห้าล้านบาทถ้าสิบคนก็ห้าสิบ ถ้าห้าสิบคนก็สองร้อยห้าสิบล้าน ยอมที่จะจ่าย ไม่กล้าที่จะกลับไปประเทศจีน เพราะถ้าตม.ส่งกลับไปประเทศจีนพวกนี้ หน้าอกพรุน เพราะแต่ละคนก็มีคดียาเสพติดกันทั้งนั้น ดังนั้นฉี่ขาวที่ปล่อยออกไปที่มันมีเรื่องยาเสพติดนั่นน่ะ ก็จะเป็นปัญหา ถ้าวันนั้นผบชน.ท่าน เอาพวกจีนที่มันฉี่ขาวและรู้ว่ามีเฮโรอีนมียาเสพติดเยอะอย่างนั้นต้องเอาฉี่ขาวทั้งหมดไม่ต้องฉี่ขาวฉี่ม่วงทั้งหมดละครับจับกุมตัวไว้ก่อนแต่ นี่เป็นความสับเพร่า โดยที่ไม่ตั้งใจผมก็เข้าใจ เพราะวันนั้นท่านจะเข้าไปจับสถานบริการแต่ปรากฏว่าสถานบริการที่ไม่ได้เปิดไม่ได้ขออนุญาต ซึ่งท่านรับตำแหน่งอยู่แค่ยี่สิบกว่าวันท่านอยากจะโชว์ผลงานก็เข้าใจ แต่เมื่อท่านไม่ได้วางแผนไปเจอคนจีนสองร้อยกว่าคนไปเจอยาเยอะอย่างนั้น ท่านไปตัดสินใจว่าเป็นเป็นสถานบันเทิงแล้วมาจับตรวจฉี่ตรวจฉี่ม่วงฉี่ขาวปล่อยนั่นแหละครับคือข้อบกพร่อง ซึ่งท่านต้องรับ ถึงจะเป็นข้อบกพร่องโดยไม่สุจริตใจ ท่านก็ต้องรับ เพราะท่านเป็นหัวหน้า ทีมจับกลุ่มในวันนั้น ในขณะเดียวกัน ท่านมีลูกน้อง รองหมา ปล่อยรถไปสี่คัน ท่านก็ต้องรับ ในขณะเดียวกันท่าน มี รองผู้กำกับ ไปเอาตัว คนจีนซึ่งเป็นคนสำคัญ นำไปฝากขังและปล่อยไปที่กลางทาง ท่านก็ต้องรับ และยังปล่อยรถเบนซ์เมอร์เซเดสเบนซ์ซึ่งไม่รู้อะไรที่อยู่ที่หลังรถ ของนายเดวิดฮอล ท่านก็ต้องรับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมไม่ได้โจมตีท่านในเรื่องส่วนตัว แต่ผม โจมตีท่านแน่นอนครับถึงการกระทำที่สับเพร่า และไม่วางแผน และคิดว่าท่านรับตำแหน่งมา ยี่สิบ กว่าวันท่านจะจัดการกับเมืองหลวง กรุงเทพมหานครได้ โดยที่ท่านจะแสดงผลงานหรืออย่างไรก็แล้วแต่ เขาเราอยู่กรุงเทพเราเข้าใจท่าน แต่ผลงานท่านออกมาแบบนี้ผมก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ และสิ่งที่ผมวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีหลักฐาน ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ท่านไปในลักษณะที่นอกเหนือจากกรอบที่ผมควรจะ วิพากษ์วิจารณ์ได้ สิ่งที่ผมพูด จะเป็นประโยชน์เพื่อไม่ให้ใคร หรือ คนที่จะคิด ทำร้าย ขายยาเสพติด จีนเทา ต่างชาติ มากระทำการอย่างนี้ในแผ่นดินไทยอีก ที่ผมเน้นอยู่สองประการ ประการแรกคือเรื่องการฟอกเงิน ยังไงยืนยันว่า จำเป็นต้องตั้งวันนี้ผมเข้าไปผมก็จะเอาเอกสารมาให้เห็น ว่าเส้นทางการเงินต่างๆจะต้องดำเนินคดีเรื่องการข้อหาสมคบฟอกเงิน ถ้ายิ่งช้า คือจะแจ้งวันนี้ยิ่งแจ้งช้าความช้าก็จะทำให้เขาโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สิน ดังนั้นการตั้งเร็วเท่าไหร่ เป็นสิ่งที่ดีเท่านั้น และเมื่อเช้า ผมได้รับคำยืนยัน จากท่านผบ.ตร.ซึ่งได้โทรศัพท์มาหาผมเอง และกรุณาชี้แจงว่า อำนาจต่างๆได้อยู่ที่ คณะอัยการแล้ว ดังนั้นการตั้งข้อหาฟอกเงิน ซึ่งผมได้ เรียนให้ผบ.ตลอดตั้งแต่ที่ผมพบกับท่าน ครั้งแรก ว่าถ้าดำเนินการเรื่องการฟอกเงิน มันก็จะไม่บานปลาย มาถึงทุกวันนี้ ไม่บานปลายไปที่ ดี เอส ไอ ไม่บานปลายไปที่อัยการ การกระทำของผมวันนี้จึงอยากจะเรียนให้สังคมทราบ ว่าผมทำอะไรอยู่ การกระทำของผมนั้น ไม่มีเบื้องหลัง มีแต่สิ่งที่ผมทำเพื่อ จะให้สังคมได้เห็นว่า ผมจำเป็นต้องทำเพราะถ้าไม่ทำเรื่องข้อหาฟอกเงินที่ผม ตั้งแท่นเรื่องนี้ไว้ ใช่ไหมล่ะครับ คุณมีพยานเดินเข้าเดินออก และนำ ออกมายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเข้ามาเป็นพยานอีกทีก็ออกไปย้ายย้ายย้ายโยกย้ายทรัพย์สินอีกทียิ่งช้า การฟอกเงินต่างๆเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับเวลาครับ มันไม่ใช่ว่าผู้ต้องหา นายตู้ห่าวไปอยู่ในคุกแล้วแจ้งเมื่อไหร่ก็แจ้งได้เพราะ นายตู้ห่าวไม่ได้เป็นแค่คนคนเดียว ในผังเส้นเงินที่ผมโชว์เมื่อวานนี้ มันยังโยงไปถึงคนอื่นๆอีก แต่ผมไม่ได้เปิดให้ดูเพราะว่าเวลาจำกัด ข้อที่สอง ท่านผบ.ตร.ได้รับและ ว่าท่านจะเป็นคนเซ็นในสำนวนสั่งคดีเองแทนผบชน.ท่านบอกแล้วว่าผบชน.นั้น ไม่ได้เป็นคนเซ็นอีกต่อไป เท่ากับว่าท่าน เป็นผู้ที่เซ็นสำนวนสั่งฟ้องคดีด้วยตัวท่านเอง แทนผบชน.ซึ่งเป็นหัวหน้าเจ้าพนักงาน ที่จะต้องเซ็น สำนวน ถามว่าผมพอใจไหม ก็ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของผมเลยนะครับ ยืนยันได้ว่าไม่ใช่เรื่องของผมเลย แต่ เหตุที่ผมต้องมาไกลแบบนี้ เพราะผมรู้ว่า นายตู้ห่าวนั้นเป็นแค่หนึ่งในขบวนการ นายตู้ห่าวไม่สามารถทำอะไรได้เองหมดหรอกครับ เป็นไปไม่ได้ แต่มีผู้ร่วมขบวนการ อยู่มากไปเน้นอยู่สองเรื่อง คือเรื่องของกระบวนการฟอกเงิน นอมินีตัวแทน ซึ่งมีเยอะครับ และการไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินเนี่ยล้วนแต่เป็นเวลาที่จะให้กับผู้ที่อยู่ในขบวนการได้ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน ข้อที่สองคือ ผู้ที่มีอำนาจในการ ตัดสินใจซึ่งผบตรยืนยันกับว่าในส่วนของตำรวจ อ่าเอาขอโทษ ในเรื่องของฟอกเงิน จะต้อง ไปหามี ดี เอส ไอ ด้วยก็ผมบอกแล้วไงว่าแรกๆไม่มี เมื่อไม่ตั้งผมก็ต้องไปหา ดี เอส ไอ แล้วถ้าตั้งซะ ดี เอส ไอ ก็ไม่เข้ามา ทางนี้ไม่ตั้งผมก็ต้องไปหากระทรวงยุติธรรมแล้วก็ตั้ง เป็นรับเป็นคดีพิเศษซึ่งก็จะทำให้มันสลับซับซ้อนงานก็จะเยอะขึ้น ดังนั้นอย่าบอกว่าผมธรรมดา ผมรู้ทันหมดทุกอย่างแล้วครับ เมื่อผมรู้ทันอย่างนี้แล้ว ชาวบ้านตาสีตาสาหรือใครก็แล้วแต่ที่จะมาทำท่าทางร้องเรียนทำถือซองแล้วมามอบให้ ไอ้นั่นมันแค่ได้สร้างข่าวสร้างภาพ แต่ผมทุ่มทั้งตัว เพราะผมรู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังมีใครอีก ในผังเส้นเงินนั้นน่ะเลยจากเส้นที่ผมเขียนน่ะที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อวานนี้ยังมีใครอีก ตัวนี้สิครับสำคัญส่วนเรื่องการเซ็นสำนวนผบตรท่านยึดอำนาจมาที่ตัวท่านเองละ เป็นอันจบนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย